สวัสดีวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ วันนี้ฟุตบอลหลายคู่หลายลีกที่เตะนะคะ จะมาวิเคราะห์ ของ พรีเมียร์ลีกคู่แรกนะคะ ทุ่มครึ่ง ถ้าจำไม่ผิดนะคะ แมนซิตี้เจอกับลิเวอร์พูลนะคะ แมนซิตี้น่าจะเอาโรดิ ฟิลโฟเดน ฮาแลนด์ ลงในวันนี้นะคะ แล้วก็จะมีส่วนกับประตูด้วยค่ะ ก็ ลิเวอร์พูลก็จะมีดิอาซ ซูบาสไล ซาร่า นูนเยส แล้วก็ เทรนต์นะคะที่ที่ลงและมีส่วนกับประตูฟานไดด้วยค่ะ ก็ชุดใหญ่นะคะ วันนี้ซิตี้ ต่างกับลิเวอร์พูลหนึ่งคะแนนนะคะ ซิตี้น่าจะชนะอยู่ประมาณหนึ่งลูกนะคะ คู่ที่สองนะคะ สาลิกาดงนิวคาสเซิลเจอกับเชลซีนะคะ เชลซีน่าจะมี ลาฮิมสเตอร์ลิง มาดูเก้ มาดูเอเก้ แล้วก็ โคพาเมอร์ แล้วก็โฟฟาน่า ที่มีส่วนกับประตูนะคะ วันนี้เชลซีสอง นิวคาสเซิลหนึ่งค่ะ คู่ที่สามนะคะ เป็นบูเดสลีกาเยอรมันนะคะ ดอร์ทมุนด์หนึ่ง กลัดบักศูนย์นะคะ ถ่ายทอดสดทาง พี พี ที วี เอส ดี สามสิบหก สามทุ่มครึ่งนะคะ ดอร์ทมุนด์น่าจะมีร้อยบลันต์ เอมิรีชานนะคะ ที่มีส่วนกับประตู คู่ที่สามนะคะ เป็นของลาลิก้าคู่ต่อไปคู่ที่สี่นะคะ เป็นคู่ของบาเลนเซียไอ้ค้างคาวนะคะ เจอกับเซลตาบิโก ดิฉันไม่ ไม่มีคู่ข้อมูลผู้เล่นนะคะ แต่ว่าขอเดาว่าบาเลนเซียหนึ่งเซลตาศูนย์นะคะ คู่สุดท้ายนะคะ บาร์เซโลนา เจอกับ ราโยเบโกนาราโยนะคะ ราโยเบโนกาโน หรือว่าสั้นๆก็ราโยนะคะ ก็บาซ่าน่าจะมี จอห์นนี่อันบานะคะ แล้วก็ แล้วก็ เลวานดอฟสกี้นะคะ บาซ่าเจ้าบุญทุ่มสอง ลาโยศูนย์นะคะ ฟันธงลงสกอร์ค่ะ ก็วันนี้อากาศช่วงเช้าที่พิโลกก็ดีนะคะ ดิฉันลองโพสต์ เป็นคลิปวิดีโอลง YouTube นะคะ อาจจะพูดติดขัดนิดหน่อยแต่ว่าก็ตั้งใจเต็มที่นะคะ ขอบคุณที่ ติดตามชม และฝากติดตามช่องนะคะ สวัสดีค่ะ